สวัสดีครับ สำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เป็นหน่วยงานที่มีวัตถุประสงค์ในการเผยแพร่พระเกียรติคุณและพระอาชีภาพ ด้านการเกษตรของพระมหากษัตริย์ และก็พระบรมวงศานุวงศ์นะครับ เราเนี่ยทำงานร่วมกับพี่น้องเครือข่ายที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคนะครับจำนวน 77 ศูนย์เรียนรู้ แล้วก็มีเครือข่ายทั้งหมดเนี่ย รายบุคคลเนี่ยประมาณ 1,700 รายนะครับเราก็ร่วมกันดำเนินการในกิจกรรมต่างๆ ในเรื่องของ การ ดำเนินการเรื่องพันธุกรรมพืชหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือเรื่องของข้าว ซึ่งเราให้ความสำคัญเพราะว่าข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยนะครับ โดยเครือข่ายของเราเนี่ยนอกจากทำเรื่องของ ข้าวทั้งเรื่องของรวบรวมพันธุ์ข้าว การตลาด การแปรรูป แล้วก็เรายังทำเรื่องของ พิธีกรรม ที่เกี่ยวเนื่องกับ การทำนา เช่น การทำขวัญข้าว การบูชาแม่โพสพนะครับ แล้วก็ยังมีพิธีกรรมเช่น การไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อให้มาใช้ ในการทำนาด้วยนะครับ แล้วก็เนื่องในงานที่ทางอสจร ได้จัดมหกรรมข้าวไร่ในวันที่ 11-12 พฤศจิกายนนี้นะครับ ทางพี่น้องเครือข่ายทั้ง 4 ภาคก็มีกิจกรรมพิเศษที่จะร่วมกับทางสจรก็คือทางภาคเหนือเนี่ยจะจัดพิธีกรรมเกี่ยวกับ การเกี่ยวข้าว การกินข้าวใหม่ของพี่น้องชนเผ่าทั้งจากที่เชียงใหม่เชียงรายนะครับภาคอีสานเนี่ยก็มีเรื่องของการทำบุญข้าวใหม่ การทำ รูปแบบของการปลูกข้าวไร่ในสวนมะม่วงที่เคย ทำมะม่วงเพื่อการส่งออกเชิงเดี่ยวเนี่ยตอนหลังก็มาให้ความสำคัญกับเรื่องของการปลูกข้าวไร่ในสวนมะม่วงที่ชัยภูมิ หรือที่ยโสธรเนี่ยทำเรื่องของ ข้าวจนส่งออกข้าวอินทรีย์ส่งออกไปที่ยุโรปนะครับ แล้วก็ทำเรื่องของการรวบรวมพันธุ์ข้าว ทางภาคใต้เองเนี่ยเริ่มต้นมาเป็นเวลา 10 กว่าปีตั้งแต่ปี 50 เนี่ยทางเครือข่ายพี่น้องภาคใต้ก็ เอาข้าวไปแซมในสวนยาง จนปัจจุบันเนี่ย ประยุกต์ใช้เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อทุ่นแรงไม่ว่าจะเป็นเครื่องหยอดเครื่องเกี่ยว เครื่องสีข้าวต่างๆเนี่ยจนได้รับความนิยมจนภาคใต้เนี่ยเป็นแหล่งที่ว่าสามารถที่จะพึ่งพา การบริโภคข้าวจะโดยไม่ต้องนำข้าวจากที่อื่น ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องเครือข่ายเราร่วมขับเคลื่อนกัน แล้วก็ในวันที่ 11-12 เนี่ยพี่น้องเครือข่ายทั้ง 4 ภาคนี้ก็จะมาร่วมกิจกรรมกับทางสจรโดยเอาองค์ความรู้ภูมิปัญญาต่างๆเนี่ยมาเผยแพร่ให้กับผู้ที่เข้ามาเที่ยวชมงานเนี่ยแล้วก็คนในพื้นที่เองก็ได้เรียนรู้ร่วมกัน ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องที่สนใจเรื่องของข้าวอาจจะไม่ใช่ข้าวไร่ ตัวเดียวนะครับ อาจจะเป็นข้าวทางพื้นเมืองข้าวทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ด้วยนะครับ ก็นอกจากนี้ยังมีเรื่องของมัน พื้นบ้านที่ถือว่าเป็นความมั่นคงทางอาหารอีกตัวหนึ่งที่ เราเสริมเข้ามาให้เห็นความสำคัญถ้า เกิดวิกฤตโลกร้อนจริงๆเนี่ยมันพื้นบ้านซึ่งไม่ต้อง ดูแลมากนักเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกทางรอดอีกตัวหนึ่งก็ขอเรียนเชิญพี่น้องที่มีความสนใจเรื่องของพันธุกรรมพืชโดยเฉพาะเรื่องข้าวพื้นเมืองข้าวไร่เนี่ยมาเรียนรู้กับพี่น้องเครือข่ายทั้ง4ภาคได้ครับขอบคุณครับ